สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็วันที่ 5 กรกฎาคมเนาะ ก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะ แต่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ เมื่อวันไหนมีพลังงานมงคลอาจจะมีนกบินล่อนอยู่เห็นไหม แล้วก็ ปรากฏการณ์ที่พระอาทิตย์เขาจะทรงกลดเนี่ยเขาจะเกิดการ เนี่ยกำลังเริ่มคือก่อนที่จะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะ รวมตัวของ เมฆก่อน เมฆสีขาวๆเนี่ยจะมาล้อมรอบพระอาทิตย์แต่มาแบบบางเบานะเหมือนหมอกนะ แล้วเขาก็จะค่อยๆสร้างเห็นไหมเนี่ยค่อยๆสร้างเป็น พระอาทิตย์ทรงกลดนะแบบนี้ แบบนี้ ก็เกิดจากพลังงานมงคลนะ เกิดจากพลังงานมงคลเห็นไหม ก็จะค่อยๆป่ะ นี่ปรากฏการณ์นี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นเมฆหมอกมารวมกันก่อนเป็นไอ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 ก่อนนะ เป็นไอเป็นหมอกแล้วก็รวมกันพอเจอแสง พระอาทิตย์โป๊ะเชะนะ ก็จะกลายเป็นพลังงาน กลายเป็น แสงของพระอาทิตย์ทรงกลดนะฮะ อันนี้อาจารย์ก็ ยังไม่เคยเล่าสักทีเนาะ น้อมบารมีท่านกุมารอินทร์เหล่าทวยเทพนะขอทุกคนนะที่ได้รู้จักท่านนะได้รับโชคลาภร่ำรวยนะปรารถนาสิ่งใดนะ ถ้าตีแรกภาษาไทยภาษาเราเนาะท่านกุมารเนาะ ถ้าตีแรกแล้วคุ้มค่านะ หรือใครที่มีคือถ้าเราไม่มีกระแสที่จะได้โชคลาภ ก็ต้องตีแลกด้วยสิ่งที่คุ้มค่า แต่ถ้าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ต้องตีแลกเพราะเขามีกระแสมาอยู่แล้วไง เขามีกระแสมาอยู่แล้วพร้อมที่จะได้รับโชคลาภร่ำรวยแบบพิเศษพิเศษ แต่ถ้าเราไม่ได้มีกระแสเกี่ยวกับโชคลาภร่ำรวยหรือเรื่องราวที่พิเศษคือต้องเหนื่อยก็ต้องตีแลกด้วยความคุ้มค่า เหล่าทวยเทพก็จะรวมตัวกันพิจารณาว่าควรจะให้ที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ โอเคขอบคุณทุกคนนะก็คลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟังเฉยๆนะไม่มีอะไร เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเวลาที่พระอาทิตย์ จะทรงกลดเนี่ยเขาทำงานกันแบบไหนนะ ก็แบบนี้แหละประมาณนี้เลย